ยานิกโรติปุริโส ตานิอัตตนิปัสสติ บุคคลทำกรรมอันใดไว้ เขาย่อมได้รับผลแห่งกรรมนั้น กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการี จะปาปกัง ผู้ทำความดีย่อมได้รับผลดี ส่วนผู้ทำความชั่วย่อมได้รับผลชั่ว นี้คือกฎแห่งกรรม ณ กรุงกบิลพัสดุ์เมื่อสมัยต้นพุทธกาล มีเจ้าหญิงผู้เลอโฉมอยู่พระองค์หนึ่ง ชื่อเจ้าหญิงโรหินี เจ้าหญิงโรหินีเป็นน้องสาวของเจ้าชายอนุรุทธะ ทั้งเจ้าหญิงโรหินีและเจ้าชายอนุรุทธะนี้เป็นพระญาติสนิทของเจ้าชายสิทธัตถะ ครั้นกาลต่อมาเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ออกบวชและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดพระราชบิดาและหมู่ญาติ เจ้าชายอนุรุทธะได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ จึงบังเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ตัดสินใจจะสละราชสมบัติออกบวชติดตามพระพุทธองค์ การตัดสินใจจะออกบวชของเจ้าชายอนุรุทธะสร้างความเสียใจอาลัยให้กับหมู่ญาติ โดยเฉพาะเจ้าหญิงโรหินีผู้เป็นน้องสาว ซึ่งมีความรักความผูกพันกันมาแต่เล็กแต่น้อย เจ้าหญิงโรหินีเสียใจร้องไห้รำพึงรำพันบอกว่า เสด็จพี่อนุรุทธะ หากพี่ไปบวชแล้ว เราสองคนพี่น้องก็จะต้องจากกันไปไกล น้องใจหาย คิดถึงพี่ เป็นห่วงพี่ ไม่อยากให้พี่ไปบวชเลย เจ้าชายอนุรุทธะปลอบโยนเจ้าหญิงผู้เป็นน้องสาวด้วยความรักความเมตตาว่า โรหินีน้องพี่อย่าห่วงพี่เลย พี่นี้ตัดสินใจแล้วจะดำเนินตามธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ขอให้น้องจงอยู่เย็นเป็นสุขนะน้องนะ ต่อไปหากมีโอกาสและยังมีชีวิตอยู่ เราสองคนพี่น้องก็คงจะได้พบกัน ที่เจ้าชายอนุรุทธะบอกกับเจ้าหญิงผู้เป็นน้องสาวเช่นนั้น ก็เพราะรู้ว่าเมื่อบวชแล้วจะต้องเดินจาริกตามพระพุทธเจ้าไปในดินแดนที่ห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อปฏิบัติธรรมและโปรดเหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เสด็จพี่ต้องกลับมาอีกนะ จงกลับมาเยี่ยมน้องบ้าง น้องจะรอคอยเสด็จพี่อยู่ที่บ้านของเรา เจ้าหญิงโรหินีร่ำไห้กอดพี่ชายเป็นครั้งสุดท้าย ยื่นมือมองตามร่างของพี่ชายที่เดินจากไปจนลับตา หลังจากที่เจ้าชายอนุรุทธะออกบวชตามพระพุทธเจ้าได้ไม่นาน เจ้าหญิงโรหินีผู้เลอโฉมก็ได้ประสบเคราะห์กรรมที่ร้ายแรงอย่างไม่คาดคิด นั่นคือวันหนึ่ง ผิวพรรณอันงดงามนวลเนียนผ่องใสของเจ้าหญิง ซึ่งมีวัยเพียง 16 ปีก็ได้เกิดเป็นผื่นแดง มีอาการคัน ตุ่มผื่นแดงๆนั้นลุกลามไปทั่วสารพางกาย เมื่อเกาก็จะเกิดอาการแสบกลายเป็นแผลผุพอง มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มซึมออกมา เจ้าหญิงโรหินีตกใจในอาการของตนมาก ให้หมอหลวงมาทำการรักษา แต่รักษาเยียวยาเท่าไรเท่าไรก็ไม่หาย หมอหลวงเองก็หนักอกหนักใจต่อพระอาการของเจ้าหญิง ซึ่งตอนนี้ถูกโรคร้ายลุกลามไปทั่วทั้งตัว เจ้าหญิงโรหินีส่องกระจกดูใบหน้ามองดูแขนขาเนื้อตัวของพระองค์เองครั้งใดก็จะทรงร้องไห้ อนิจจาเอ๋ย ฉันเป็นโรคอะไรหนอ ฉันเป็นโรคอะไร ทำไมจึงรักษาไม่หายเสียที เนื้อตัวหน้าตาเป็นตุ่มแผลตกสะเก็ดไปทั่วแล้ว เจ้าหญิงคร่ำครวญด้วยความโศกเศร้าร้าวรานใจ ฝ่ายหมอหลวงเมื่อถูกเจ้าหญิงถามบ่อยเข้าก็ไม่อาจจะปกปิดจึงบอกความจริงให้รู้ว่า พระองค์หญิงพะยะค่ะ โรคที่เป็นอยู่นี้ชื่อว่าโรคเรื้อน เป็นโรคผิวหนังที่รักษาให้หายได้ยากยิ่งพะยะค่ะ เจ้าหญิงพอได้ฟังและรับรู้ว่าตนเองเป็นโรคเรื้อนก็วิ่งเข้าห้องพระบรรทมร้องไห้แทบจะขาดใจ อนิจจา อนิจจาเอ๋ย ต่อจากนี้ไปฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเล่า หากใครมาเห็นฉัน เขาก็คงจะพากันรังเกียจ ท่อเอ๋ย ฉันจะทำอย่างไร ฉันจะทำอย่างไร และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เจ้าหญิงโรหินีผู้เคยมีพระสิริเลอโฉม ก็กลับกลายเป็นเจ้าหญิงผู้อัปลักษณ์ไม่กล้าปรากฏตัวให้ใครๆได้เห็น เก็บตัวอยู่แต่ในห้องพระบรรทมพระตำหนักและเฝ้าแต่ร่ำไห้อย่างน่าสมเพชเวทนา พระราชบิดา พระราชมารดาก็ทรงเป็นทุกข์ร้อน พยายามหาหมอที่เชี่ยวชาญมารักษาเยียวยา แต่ไม่ว่าจะรักษาอย่างไร อาการโรคร้ายนั้นก็ไม่หาย ทำให้ทุกๆคนต่างพากันสิ้นหวัง เจ้าหญิงโรหินีมีชีวิตอยู่ด้วยความเศร้าโศกคล้ายต้องตกนรกทั้งเป็น หาความสุขจากชีวิตในเวียงวังมิได้เลย กาลเวลาแห่งความทุกข์ทรมานของเจ้าหญิงผ่านไปนานหลายปีจนกระทั่งต่อมาวันหนึ่งพระอนุรุทธะผู้เป็นพี่ชายซึ่งได้ออกบวชและได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เจ้าแล้วได้ตามเสด็จพระพุทธองค์ย้อนกลับมายังกรุงกบิลพัสอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนอีกครั้งท่านพระอนุรุทธะได้เดินทางมายังราชวังอันเป็นที่ประทับของพระราชบิดามารดาและหมู่ญาติพระบิดามารดาและหมู่ญาติพอรู้ว่าพระอนุรุทธะกลับมา ก็ต่างมาต้อนรับด้วยความยินดีเป็นล้นพ้น กลับมาแล้วท่านพระอนุรุทธะกลับมาแล้วจากไปหลายปีคิดถึงเหลือเกิน พระญาติทุกคนต่างพากันพูดบอกด้วยความดีอกดีใจ ลำดับนั้นท่านพระอนุรุทธะได้เหลียวแลหาน้องสาวผู้เคยเป็นที่รักแต่มองหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นท่านจึงได้เอ่ยถามขึ้นว่า โรหินีน้องสาวของอาตมาไปไหนหนอทำไมเธอจึงไม่มาหาอาตมา เหล่าพระญาติก็อ้ำอึ้งแล้วบอกว่า พระคุณเจ้าเจ้าหญิงโรหินีเธอป่วยเป็นโรคเรื้อนที่น่ารังเกียจเก็บตัวอยู่แต่ภายในพระตำหนักหลายปีแล้วไม่กล้าออกมาเธออับอายผู้คน พระอนุรุทธะพอรับรู้ถึงชะตากรรมของน้องสาวก็รู้สึกเวทนายิ่งนักท่านบอกกับหมู่ญาติขึ้นว่า ไปตามน้องสาวของเรามาหาเราเถิดเราอยากจะเห็นน้องสาวของเรา ญาติจึงส่งคนไปตาม เจ้าหญิงโรหินีครั้นพอรู้ว่าพระอนุรุทธะผู้เป็นพี่ชายซึ่งจากไปนานหลายปีกลับมาแล้วก็ดีใจจนสุดประมาณรีบออกจากพระตำหนักมาก้มกราบพระพี่ชายแล้วร่ำไห้ประหนึ่งจะขาดใจ โรหินีน้องพี่น้องไม่ดีใจหรือที่พี่กลับมาทำไมต้องให้คนไปตามด้วยเล่า พระอนุรุทธะถามเจ้าหญิงโรหินีก็ยิ่งสะอื้นให้แล้วตอบว่า พี่อนุรุทธะน้องดีใจที่พี่กลับมาแต่ที่ไม่กล้าออกมาเพราะกลัวว่าพี่จะรังเกียจน้องเป็นโรคเรื้อนเป็นมาหลายปีแล้วรักษาไม่หายเลย ท่านพระอนุรุทธะเมตตาสงสารเจ้าหญิงผู้เป็นน้องสาวยิ่งนัก ท่านจึงได้พูดแนะนำขึ้นว่า โรหินีน้องพี่โรคเรื้อนที่น้องเป็นอยู่นี้รักษาด้วยยาไม่หายหรอกเพราะเป็นโรคกรรมโรคกรรมต้องรักษาด้วยบุญจึงจะหายน้องจงทำบุญรักษาโรคกรรมของน้องเถิด เจ้าหญิงโรหินีพอได้ฟังคำพระพี่ชายก็ดีใจยิ่งนักเอ่ยถามขึ้นว่า พี่จ๋าจงบอกน้องจะต้องทำบุญอย่างไรหรือจงบอกมาเถอะน้องจะทำตามคำแนะนำของพี่ทุกประการน้องอยากหายจากโรคร้ายทรมานมาหลายปีแล้ว ท่านพระอนุรุทธะจึงได้แนะนำต่อไปว่า โรหินีน้องพี่น้องจงสร้างศาลาโรงฉันสำหรับพระภิกษุสงฆ์หนึ่งหลังเพื่อเป็นสถานที่ทำบุญ พี่จ๋าแต่น้องไม่มีเงินมากพอที่จะสร้างหอฉันถวายสงฆ์หรอกจ้ะเพราะเงินที่มีอยู่น้องใช้จ่ายเป็นค่ายาไปเกือบหมดแล้ว เจ้าหญิงตอบปนสะอื้น น้องพี่เครื่องประดับแก้วแหวนสร้อยทองคำของน้องก็ยังพอมีอยู่มิใช่หรือจงขายเสีย แล้วนำเงินมาสร้างหอฉันถวายสงฆ์เถอะบุญจากการเสียสละของมีค่าสร้างหอฉันถวายสงฆ์จะทำให้เกิดบุญใหญ่อานิสงส์แห่งบุญจะช่วยให้น้องหายจากโรคร้ายอันเกิดจากกฎแห่งกรรม เจ้าหญิงโรหินีฟังคำแนะนำของพระพี่ชายผู้เป็นที่รักก็บังเกิดความยินดีศรัทธาเป็นล้นพ้นเธอรีบขายเครื่องประดับอันมีค่าและหวงแหนของตนได้เงินมาเป็นจำนวน 10,000 กหาปณะเมื่อได้เงินมาแล้วก็นำไปซื้อไม้ซื้ออุปกรณ์จ้างช่างมาดำเนินการก่อสร้างอย่างรีบเร่งโดยมีพระญาติคอยช่วยเหลือดำเนินการ ศาลาโรงฉันของเจ้าหญิงสำเร็จเสร็จสิ้นภายในครึ่งเดือนเป็นศาลาที่งดงามมั่นคงแข็งแรงเมื่อสร้างเสร็จแล้วท่านพระอนุรุทธะได้แนะนำเจ้าหญิงขึ้นอีกว่า โรหินีต่อจากนี้ไปน้องจงทำความสะอาดปัดกวาดถูพื้นศาลานี้ทุกๆวันด้วยตนเองจงปูเสื่อปูอาสนะตั้งน้ำฉันและเตรียมภัตตาหารไว้ถวายพระคุณเจ้าในตอนเช้าทุกๆวันอานิสงส์แห่งการปัดกวาดทำความสะอาดศาลาโรงฉันการปูอาสนะต้อนรับและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานจะทำให้โรคเรื้อนของเธอค่อยๆบรรเทาลง เจ้าหญิงโรหินีทำตามคำสอนนั้นด้วยความศรัทธาเต็มใจ เธอหมั่นปัดกวาดทำความสะอาดศาลาโรงฉัน จัดหาดอกไม้งามมาปักใส่แจกันทุกๆวัน และนิมนต์พระสงฆ์มาฉันที่ศาลาหอฉันนั้นเป็นประจำ ก็ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก โรคเรื้อนที่มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มและเป็นสะเก็ดขุยเต็มตัว ค่อยๆแห้งบรรเทาลงอย่างรวดเร็ว เจ้าหญิงเกิดกำลังใจ เกิดความหวัง เร่งขวนขวายทำบุญนั้นจนครบ7 วัน หลังจากนั้นท่านพระอนุรุทธะได้แนะนำต่อไปอีกว่า โรหินี อีก7 วันที่จะถึงนี้ พี่จะนิมนต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดน้อง ขอให้น้องจงเตรียมการทำบุญ บูชาพระพุทธองค์เถิด เจ้าหญิงโรหินีตื่นเต้นดีใจเป็นล้นพ้น เมื่อรู้ว่าพระพี่ชายจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาโปรด เธอจึงเตรียมการทำความสะอาดปัดกวาดตกแต่งศาลาโรงฉันไว้คอยต้อนรับอย่างงดงามด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอเอง และจัดเตรียมภัตตาหารหวานข้าวไว้ถวายพระพุทธองค์และหมู่สงฆ์อย่างครบครัน เมื่อถึงเวลาเช้า พระพุทธองค์เสด็จมาถึงศาลาหอฉันของเธอ เจ้าหญิงโรหินี ก็บังเกิดอาการลังเล ไม่กล้าออกมาต้อนรับพระพุทธองค์ด้วยนึกละอายในผิวพรรณอันเป็นขุยน่ารังเกียจที่ยังคงปรากฏอยู่ เธอนั่งหลบอยู่ในห้องด้วยความละอายและเสียใจ ลำดับนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อทรงประทับณอาสนะบนศาลาโรงฉันแล้ว ก็ทรงเหลียวแลมองหาและตรัสถามขึ้นว่า โรหินีเป็นเจ้าของทานในวันนี้มิใช่หรือ ทำไมเธอจึงไม่มาถวายทานด้วยตนเองเล่า พระอนุรุทธะจึงทูลว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ โรหินีคงจะละอายที่อาการโรคผิวหนังยังไม่หายขาดพระเจ้าข้า เธอจึงหลบอยู่ในห้องไม่กล้าออกมาต้อนรับพระพุทธองค์ อนุรุทธะ เธอจงให้คนไปตามโรหินีออกมาเถอะ อย่าให้เธอเสียโอกาสอันเป็นบุญใหญ่ในครั้งนี้เลย เราจะรอเธอ ขอให้เธอจงออกมาถวายสังฆทานนี้ด้วยตนเองเถิด พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะจึงให้คนไปตามเจ้าหญิงโรหินีในทันที เจ้าหญิงผู้อาภัพครั้นรับรู้ว่าพระพุทธองค์ตรัสเรียกหาก็น้ำตานองหน้าคลานออกมาหมอบกราบด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ทำการประเคนถวายภัตตาหารด้วยมือของตนเองด้วยความซาบซึ้งใจ พระพุทธองค์รับประเคนแล้ว ฉันแล้วจึงได้ตรัสถามเธอขึ้นว่า โรหินี เธอรู้หรือไม่ ว่าเหตุใดเธอจึงเป็นโรคร้ายที่ผิวหนังรักษาไม่หายอย่างนี้ หม่อมฉันไม่ทราบเพคะ ขอพระพุทธองค์จงทรงเป็นที่พึ่งของหม่อมฉันด้วย หม่อมฉันเป็นโรคร้ายนี้มานานหลายปีแล้ว ทุกข์ทรมานเหลือเกินเพคะ เจ้าหญิงกราบทูลพลางสะอื้นน้ำตานอง ลำดับนั้นพระพุทธองค์จึงได้ตรัสขึ้นว่า โรหินีเอ๋ย การที่เธอต้องกลายมาเป็นโรคร้ายก็เพราะกฎแห่งกรรมในอดีตชาติ อดีตชาติเธอได้สร้างกรรมด้วยความโกรธ กรรมนั้นจึงมาให้ผลแก่เธอในชาตินี้ เมื่อทรงตรัสดังนั้นแล้วจึงทรงเล่าถึงอดีตกรรมให้ฟังว่า เมื่อครั้งอดีตกาลนั้น เจ้าหญิงโรหินีได้เคยเกิดเป็นพระอัครมเหสีของพระราชาพระองค์หนึ่ง แต่ต่อมาพระราชาผู้เป็นพระสวามีได้ปันใจไปโปรดปรานหญิงนักฟ้อนรำ ลุ่มหลงหญิงนักฟ้อนรำ เจ้าหญิงโรหินีในชาตินั้นจึงบังเกิดความรุ่มร้อนริษยาอาฆาตแค้น คอยหาทางกำจัดหญิงนักฟ้อนคนนั้นอยู่ตลอดเวลา โดยกล่าวอาฆาตว่า นางหญิงนักฟ้อน เจ้ามาแย่งชิงความรักของข้า ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้ คิดพยาบาทดังนั้นแล้ว จึงสั่งให้บริวารไปหาผงเต่าร้าง หรือหมามุ้ยป่า ซึ่งมีพิษทำลายผิวหนังอย่างรุนแรงมาเตรียมไว้ วันหนึ่ง เมื่อได้โอกาสก็ให้คนของตนเอาผงเต่าร้างไปแอบโรยใส่ที่นอนของหญิงนักฟ้อน โดยไม่ให้เธอรู้ตัว และยังไม่เพียงแค่นั้น ยังให้คนไปบังคับจับตัวของหญิงนักฟ้อนมาเข้าเฝ้า พลางตรัสว่า นางหญิงนักฟ้อน เจ้าใช้มารยาเสน่ห์แย่งชิงความรักสวามีของข้า ข้าไม่ยอม ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้สำนึกถึงการกระทำ องค์มเหสีตรัสด้วยความโกรธแค้นแล้ว สาดผงเต่าร้างลงบนหัวและลำตัวของหญิงนักฟ้อนในทันที หญิงนักฟ้อนพอถูกผงเต่าร้างก็ปวดแสบปวดร้อนหวีดร้อง สมสารหนีเข้าไปในห้องของตน พยายามอาบน้ำล้างพิษแล้วนอนลงบนที่นอน แต่ก็ถูกผงเต่าร้างบนที่นอนทำลายผิวหนังอีกหนได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส พิษร้ายของผงเต่าร้างทำลายผิวหนังของหญิงนักฟ้อนจนยับเยิน น้ำเหลืองไหลเยิ้มเป็นแผลไปทั่วตัว ต้องสมสารไปตามยถากรรมอย่างน่าเวทนา พระพุทธเจ้าตรัสเล่ามาถึงตอนนี้แล้วก็ทรงสรุปว่า โรหินีเอ๋ยบาปกรรมของเธอที่เคยทำกับหญิงนักฟ้อนด้วยความโกรธและริษยาในชาตินั้นเป็นสาเหตุแห่งกรรมกรรมนั้นได้มาส่งผลให้เธอต้องเป็นโรคผิวหนังรักษาไม่หายในชาตินี้ขอเธอจงรู้และสำนึกในอดีตกรรมของเธอนั้นเถิดโรหินีเอ๋ยจงฟังบุคคลไม่พึงโกรธและริษยาพึงสละความโกรธความถือตัวนั้นให้ได้หากผู้ใดละความโกรธทุกข์ทั้งหลายย่อมจะไม่เกิดกับบุคคลนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมสั่งสอนเจ้าหญิงโรหินีเจ้าหญิงโรหินีก็ตั้งจิตตั้งใจรับฟังและน้อมจิตพิจารณาตามด้วยความสำนึกศรัทธา แล้วในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาเจ้าหญิงโรหินีก็ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันบุคคลเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ทันทีที่ได้บรรลุธรรมสิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นอาการโรคร้ายได้หายไปจนหมดสิ้นผิวพรรณวรรณะของเธอกลับกลายเป็นผิวพรรณที่ผุดผ่องงดงามประดุจดังทองคำ ปวงหมู่ญาติที่ร่วมฟังธรรมอยู่ในหอฉันต่างพากันตะลึงแลอุทานว่า เจ้าหญิงโรหินีหายจากโรคร้ายแล้วเจ้าหญิงโรหินีหายจากโรคร้ายแล้วน่าอัศจรรย์เหลือเกิน น่าอัศจรรย์เหลือเกิน และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเจ้าหญิงโรหินีผู้พ้นจากกรรมเก่าก็ดำรงชีวิตอยู่ด้วยพระธรรมเธอตั้งใจรักษาศีลถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์มันปัดกวาดทำความสะอาดศาลาหอฉันด้วยความศรัทธาบูชาตราบจนชั่วชีวิต ครั้นเมื่อสิ้นชีพหมดอายุไขแล้วแรงบุญก็ได้นำพาให้เธอไปบังเกิดเป็นนางเทพธิดาบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานทองผุดผ่องโสภามีรูปโฉมงดงามรัศมีทิพย์แพรวพราวกลิ่นหอมฟุ้งกระจายออกมาจากกายทิพย์ตลอดเวลาด้วยแรงบุญ เธอเป็นนางเทพธิดาผู้มีบุญใหญ่บรรลุธรรมเป็นโสดาบันบุคคลแล้วจะเกิดอีกไม่เกิน7ชาติและตลอด7ชาตินั้นก็จะวนเวียนอยู่ในภพมนุษย์และเทวดาจะไม่ไปบังเกิดในอบายภูมิเลยเธอจะเสวยสุขอยู่ในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแล้วเข้าสู่แดนพระนิพพานอันเป็นแดนแห่งความสงบสุขไร้ทุกข์ทั้งปวง ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย ฟังเรื่องกรรมเก่าของเจ้าหญิงแล้ว ขอท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญเถิด หากท่านใดเป็นโรคภัย เป็นโรคผิวหนังรักษาไม่หาย ก็จงลองทำตามเจ้าหญิงโรหิณี จงเข้าวัด มันปัดกวาดศาลาโบสถ์วิหารลานเจดีย์เถิด อานิสงส์การกวาดวัดนั้นมีมาก ใครหมั่นกวาดวัด มันทำความสะอาดวิหารลานเจดีย์จะมีอานิสงส์ใหญ่ 5 ประการ 1. ใครเห็นก็ศรัทธาเลื่อมใส 2. เทวดาก็รักก็เลื่อมใส 3. จิตใจของผู้กวาดวัดจะเป็นสมาธิตั้งมั่นได้รวดเร็ว 4. ผิวพรรณจะผ่องใสไม่เป็นโรคร้ายผิวหนังที่น่ารังเกียจทั้งชาตินี้และชาติหน้า 5. เมื่อตายจากโลกนี้แล้วจะได้ไปบังเกิดในสวงสวรรค์ ประสบแต่ความผาสุกชั่วนิรันดร์กาล สาธุ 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 ขอ อนุโมทนา